เด็กๆจ๋ามาเล่นกับหุ่นหน่อย กิ๊บได้ของขวัญจากคุณพ่อเป็นหุ่นมือ เต็มกล่อง เพื่อนของกิ๊บคือ จุ๋มและตั้มมาหากิ๊บที่บ้าน สวัสดีจ้ะ เรามาเล่นหุ่นมือกันนะ กิ๊บชวนเพื่อน จุ๋มเป็นตุ๊กตาหมี ตั้มเป็นตุ๊กตาสุนัข ส่วนฉันเป็นตุ๊กตากระต่าย ลูกสุนัขน่ารัก ลูกกระต่ายสวย ส่วนลูกหมีแข็งแรงเด็กทั้งสามคิด ทั้งสามเล่นทำอาหาร พร้อมกับรับประทานอาหารที่ช่วยกันทำและ รอแอวอแล้วไม่โทแล้วเจ้าจิงโจ้ล่ะ คอคอรอไอใคร ใครจะเป็นคนให้อาหาร เด็กๆห่วงจิงโจ้ ทุกคนวิ่งเล่น พร้อมกับหุ่นมือไปรอบรอบห้อง เอ๊ะ เจ้าจิงโจ้อยู่ไหนนะ ทำอะไรอยู่ นออะนอนำไม้เอกนั้น นั่นไง มันอยู่ในกระเป๋าผ้ากันเปื้อน นอขอของคุณแม่ มันกำลังรอพวกเราอยู่ ออูออูออุยออูไม่เอกอุ้ย อุ้ยดูสิ จิงโจ้มีลูก พอ พร้อมมา
ลูกเพิ่ม
อีก เพิ่มมาอีก ตอ อักงอตังไม่โทตั้ง5ตัวน่ะ มอเอือเมื่อจิงโจ้มีลูก เพิ่มอีก5ตัว หุ่นมือก็มี เพิ่มมา ขออึนอขืนไม่โทขึ้นเพิ่ม หุ่นมือก็มีเพิ่มมาอีก เด็กๆจึงได้เล่นหุ่นมือ กับ อย่างสนุกสนานทุกคน จบแล้ว